ถ่ายคลิปวิดีโอหน้าออกมาไม่ได้แต่งเลยไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ เรามาแก้กันง่ายๆด้วยแอป CapCut พร้อมแล้วนะคะ เข้ามาก็กดที่คำว่า Retouch เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการที่หน้าเราไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแก้พร้อมกันค่ะ ทุกคนกดเพิ่มคลิปมาเลยนะคะ จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นก็จะมีเมนู Retouch ปรับแต่งรูปร่างแต่งหน้า แล้วก็ด้วยตัวเองให้นะคะ แล้วก็มาปรับตามความชอบเลยค่ะ ซึ่งสามารถปรับได้หลายอย่างเลยนะคะ ถ้าเลื่อนไปทางขวาเนี่ยก็จะเป็นปรับให้ดูดีขึ้นนะคะ เราก็สามารถปรับตามความชอบได้เลย ปรับจมูก ปรับตา ปรับปาก ปรับคิ้ว หรือแม้ว่าจะเป็นการแต่งหน้าก็สามารถปรับได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าขึ้นแบบโปรอย่างเงี้ยจะเสียตังค์นะคะ ต้องเลือกอันที่ไม่ขึ้นโปรนะ เมื่อปรับเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็กดที่เครื่องหมายถูกเลย ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาบันทึกวิดีโอกันได้เลยค่ะ แค่นี้ก็ง่ายมากๆเลยได้หน้าสวยๆแล้ว โดยที่ถ่ายหน้าสดก็สวยได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ krutamtv สอนครูสร้างสื่อด้วยมือถือเครื่องเดียว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ